สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มาฟังกันเลยนะครับ ว่าผมจะตามข่าวข่าวเรื่องราวอะไรนั่นเองครับ ก็คือว่าจะเป็นข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับจ่ายเพิ่มเติมเข้ามาอีกของโรงงานน้ำตาลขอนแก่นนั่นเอง เพราะว่าจะมีการจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดนั่นเองของปีผลิต 6465 แล้วเดี๋ยวเราก็มาฟังกันนะครับว่าจะจ่ายวันไหนและวันอะไรและได้เท่าไหร่นั่นเอง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับราคาน้ำตาลในตลาดล่วงหน้าณวันที่ 22 เมษายน 2565 นั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็มาดูกันที่ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าสำหรับน้ำตาลเบอร์ 11 ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกา เราก็พบว่าในช่วงที่เดือนพฤษภาคม 2565 นั้น ก็คือจะส่งมอบและก็ราคาก็จะปิดที่ 19.24 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ เดือนกรกฎาคม 2565 ก็จะอยู่ที่ 19.21 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ เดือนตุลาคม 2565 ก็จะอยู่ที่ 19.34 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ มีนาคม 2566 ราคาก็จะอยู่ที่ 19.63 เซนต์ต่อปอนด์นะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นั้นก็จะอยู่ที่ 18.92 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ แล้วเราก็มาดูน้ำตาลทรายขาวสำหรับน้ำตาลทรายขาวเบอร์ 5 ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรปนั่นเองครับ ในรอบเดือนสิงหาคม 2565 ราคาก็จะปิดที่ 530.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ เดือนตุลาคม 2565 ก็จะอยู่ที่ 523.40 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ เดือนธันวาคม 2565 ก็จะอยู่ที่ 518.60 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ มีนาคม 2566 ก็จะอยู่ที่ 514.50 เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับ เดือนพฤษภาคม 2566 ก็จะอยู่ที่ 506.70 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ และสุดท้ายก็คือเดือนสิงหาคม 2566 ก็จะอยู่ที่ 499.30 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ ไม่โอต้องขออภัยนะครับ 499.30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วเราก็มาดูกับการที่เป็นข่าวดีสำหรับของบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนสาขาของวังสะพุงนะครับ ก็ได้ประกาศเรื่องการจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดปีการผลิต 2564/65 นะครับกำหนดวันที่จ่ายก็คือวันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ อัตราการจ่ายเงินครั้งนี้ก็คือ 24 บาท 71 สตางค์ต่อตันอ้อยนะครับ ก่อนหักภาษีนะครับ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีค่าอ้อยของชาวไร่ กรณีชาวไร่มีโควต้าหลักรอง จะโอนเงินเข้าโควต้าหลักเท่านั้นนะครับ คือครั้งนี้ก็จะโอนเข้าแต่โควต้าหลักเท่านั้นนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่นักส่งเสริมใกล้บ้านท่านหรือฝ่ายจัดการที่โทร 042 81093 นั่นเองครับ ต่อก็คือ 126 นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังเดี๋ยวมีข่าวคราวสำหรับโรงงานน้ำตาลไหนเพิ่มเติมที่จะจ่ายเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดติดตามไว้นะครับ